อีกหนึ่งเรื่องครับในช่วงสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวแบบนี้ก็ต้องหาอะไรที่มันเย็นๆไปรับประทานกันนะครับร้านน้ำแข็งใส ริมถนนหน้าวัดสันติธรรมกลางเมืองเชียงใหม่ก็มีผู้คนเนี่ยไปลุมล้อมซื้อขายดิบขายดีเลยทีเดียวครับ สภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวในช่วงบ่ายก็ทำให้พี่น้องประชาชนและกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มวัยทำงานพากันมายืนต่อคิวซื้อน้ำแข็งใสรถกระป๋อริมถนนหน้าวัดสันติธรรมในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าคึกคักมากจนต้องเข้าแถวแบบยืนรอคิวบางคนเนี่ยยืนรอนานถึง 30 นาทีซึ่งร้านน้ำแข็งใสแห่งนี้ขายได้แค่ 3 เดือนนะครับปีนี้มาขายตั้งแต่วันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมาจะมาขายถึง 31 พฤษภาคมเท่านั้นก็ทำให้ขายดิบขายดีเลยนะครับและยังคงขายราคาเดิมท็อปปิ้ง 4 อย่างแก้วละแค่ 30 บาทหากเพิ่มท็อปปิ้ง 6 อย่างก็แก้วละ 35 เท่านั้นนะครับทั้งท็อปปิ้งน้ำแข็งใสน้ำหวานเนี่ยราดฉ่ำๆตามด้วยนมข้นเป็นภูเขาลาวาเลยลูกค้าส่วนใหญ่ที่มารอคิวก็จะถ่ายคลิปแก้วของตนเองไปอวดเพื่อนในโซเชียลมีเดียดูแล้วก็สีสันก็ชวนน่ารับประทานคลายร้อนในช่วงนี้นะครับ
ค่ะทางด้านของนายทิติพัฒน์คนขายนะคะ ก็บอกว่าปีนี้สภาพอากาศร้อน ลูกค้ายังเยอะเหมือนเดิมค่ะ โดยขายตั้งแต่เที่ยงครึ่งไปจนถึง 5 โมงเย็น หยุดทุกวันอาทิตย์ แต่ส่วนใหญ่ค่ะ ต้องบอกว่าขายหมดก่อนเวลาทุกวัน ตอนนี้นะคะ อายุก็เริ่มมากขึ้น แทบไม่ได้พัก ต้องมีคนคอยรับออเดอร์ตักท็อปปิ้งใส่แก้วเตรียมไว้ให้ เพื่อความรวดเร็ว โดยขายแค่วันละ 200 แก้วค่ะ หมดแล้วหมดเลยทำมากกว่านั้นไม่ไหวนะคะ
โอ้